พูดถึงแง่งามของคนวงการบันเทิงเนี่ยก็คือเราก็จะจะเห็นว่าวิธีการของคนบันเทิงเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าดาราสายบุญเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมแต่อย่างเงี้ยอย่างวันเกิดล่าสุดของสาวสวยคนนี้ค่ะน้องไอซ์อภิษฎา
ห้า อืม อ๋อ สมญานามเขาบอกว่าเป็นนางร้ายสายบุญแต่สำหรับผมนะครับ
อืม <laughs>
ในสายตาของผม ผมไม่เคยมองเธอเป็นนางร้าย
อืมก็ซะอย่างนั้น
เธอเป็นนางฟ้าในสายตาของผมเสมอ
จ้าจ้าเอานะค่ะก็วันเกิดของนางฟ้าจ้านางวันเกิดของนางฟ้าอายุสามสิบหกแต่ว่าดูไม่เหมือนสามสิบหกเลยนะคะน้องไอซ์ยังไงก็คือ
นาง นางฟ้านางฟ้านะนางฟ้าครับ ฮะ ครับ
still beautiful เหมือนเดิมสวยงามมาก
ฮะ
น้องไอซ์เขาทำบุญวันเกิดโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือ
อืม
น่ารักมากค่ะเขาไปเขาเดินทางไปถึงโรงฆ่าสัตว์ที่ปทุมเลยนะไปไถ่ชีวิตโคแล้วก็กระบือเอาให้ให้น้องเขาแล้วเขาโพสต์น่ารักมากเขาบอกว่าให้นอนนอน
ให้นอน
นอนนอน
อ่า
เขาออกเสียงไงนะ
ภาษาวัยรุ่นให้นอน
นอน
ต้องต้องต้องมีมีลิ้นออกมาให้นอน
นอน นั่นน่ะเอาคำนั้นทำพี่ทำจะดูน่ารังเกียจยังไงก็ไม่ทราบ
เอาเหรอ ครับผม
คนนั้นทำอาจจะดูน่ารักพี่คงไม่ไหวนะคะเออ
น่าเกลียดยิ่งกว่า
<laughs> เขาบอกว่าปล่อยให้นอนนอนอ่านอนนอนน่ารักนะคะเป็นศัพท์วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็คือเราก็ต้องพยายามตามแล้วเราต้องอัปเดตอ่าต้องเขาบอกปล่อยน้อนเนี่ยให้กลับไปอยู่สู่ธรรมชาติเขาก็ปล่อยโคกับกระบือ
อืมนอนนอน ต้องต้องฮะต้องต้อง ค่ะ
ให้ไปอยู่กับชาวนาไปทำวิถีเกษตรกรก็คือไปไป
อืม
อยู่ในทุ่งนาไปอะไรก็คือมีชีวิตอันนี้ก็ถือถือว่าเป็นการทำบุญเขาเรียกว่าบุญใหญ่
ครับ ครับ
คำว่าบุญใหญ่นี่คือมาจากปล่อยสัตว์ใหญ่ใช่ไหมให้มีชีวิตถ้าเป็น
อืม คืนสู่ธรรมชาติ
อ่าบุญเล็กๆก็ยังแบบว่าปล่อยนกปล่อยปลานั่นบุญเล็กอันนี้เขาบอกเป็นบุญใหญ่
อืม ครับ
อันนี้แหละน่ารักมากๆก็คือเป็นเป็นแง่งามในวงการบันเทิงคือการทำบุญวันเกิดนะมันมันก็มีได้หลายอย่างบางคนก็ทำนู่นทำนี่แต่ว่าน้องไอซ์ของเราเนี่ยเขาน่ารักก็คือนางละนางร้ายสายบุญทำบุญวันเกิดใช่
อืม อืม นางฟ้าสายบุญผมเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านางฟ้าสายบุญ
อันนางฟ้าสายบุญจ้ายังไงล่ะจ๊ะ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
ค่ะเอาค่ะอันนี้ก็อวยพรสำหรับน้องไอซ์จากใจพี่นิกแล้วก็ทีมข่าวดาราภาพยนตร์ CHIC ENT นะคะ
แล้วก็ชิคเก้นนะคะ
ค่ะก็ลาท่านผู้ชมเลยแล้วกันนะคะสุขสันต์วันเกิดน้องไอซ์ด้วยค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ค่ะสาธุอนุโมทนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นางร้ายสายรัก
นางร้ายสายรักสายบุญ
สายรักหรือสายบุญอ๋อจ้าเอาเลยจ้าเอาเลยเอา